จะมาบันทึกความทรงจำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพามาดูมะเขือที่เราเพาะเอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สวนหลังบ้านจะมาบันทึกความทรงจำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพามาดูมะเขือที่เราเพาะเองนะคะ มะเขือนี้เราก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะตั้งแต่เขาตอนเพาะใหม่ๆนะคะใครที่ติดตามช่องของเรา วันนี้เราก็จะมาอัปเดตว่าเขาออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกเกือบทุกต้นแล้วนะคะ เยอะมาก อันนี้วันนี้เราจะมาเด็ดใบเขาด้วย แล้วก็มาอัปเดตบันทึกความทรงจำด้วยนะคะ แล้วก็เราใส่ อันนี้เราจะใส่ปุ๋ยเร่งดอกให้เขาดกๆนะคะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยเป็นแป้งไปนะคะ ใส่ปุ๋ยเป็นแป้งไป เร่งให้เขาออกดอกเนาะ นี่เลยปุ๋ยไอปุ๋ยแป้งนี่เราก็ได้มาจาก garden Center นะคะ ปุ๋ยแป้งนี้ได้มาจาก garden Center เขาบอกว่าให้ใส่กับผลไม้ เราก็ใครที่ไป garden Center เนาะก็ไปดูนะคะว่าที่เป็นที่เป็นใส่ผลไม้นะคะ ก็หยิบเลยเอามาใส่ได้เลยนะคะ นี่ดูมันหนาแน่นมากเลยเนาะแล้วปีนี้อากาศที่อังกฤษไม่ค่อยดีนะคะ อากาศที่อากาศที่อังกฤษไม่ค่อยดีต้นไม้ก็จะเป็นแบบเนี้ยในต้นนี้มันหงิกงอลงมา เพราะว่ามันติดรานะคะ มันติดราเด็ดออกไป นี่เลย ก็พยายามเด็ดออกเพราะเราไม่หวังเขาแล้วเนาะเราอันไหนที่ที่ว่ามันมันมันจะไม่โตอ่ะโอ้ดูมือเรายังกะ พญานาคเลย นี่เราก็จะเด็ดประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาเด็ดใบใหญ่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 ไอ้ที่ส่วนที่เขาไม่ใช้ไม่ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้กินนะเนาะเราก็จะเด็ดออกเนี่ย ให้เหลือแต่ ให้เหลือแต่ดอก ให้เหลือแต่ดอกอันนี้ก็เด็ดใบที่มันไม่ มันมาทำให้มันรกกันเนาะมันเปลืองอาหารเราก็จะเด็ดออกนะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเด็ดออกเหมือนกัน นี่เลย เพราะว่าเราจะเอาแต่ เอาอาหารไปเลี้ยงแต่ ต้นของเขาเนาะ แล้วเดือนนี้เดือนสิงหาแล้วนะคะ แล้วก็เดือนกันยาก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ มีเวลาอีกแค่ ไม่ถึงเดือนนะ อีกแค่สามอาทิตย์ นี่ถ้าได้กินในเดือนนี้ เดือนนี้ก็ประมาณเหลืออยู่สามอาทิตย์เนาะ แล้ว สิงหากันยา ถ้ากันยาได้กินคือได้กินกันยานะคะ แล้วก็สิ้นกันยาก็คือหนาวจัดก็จะไม่ได้กินแล้ว ปีนั้นก็ต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเร่งในเดือน เพราะฉะนั้นต้องมาเร่งในเดือนสิงหาเนี่ย เร่งให้ได้กินให้ได้เร็วที่สุดนะคะ คือถ้าเขาไปออกดอกแล้ว ถ้าเขาได้กินก็คือ พอออกลูกอ่อนมาก็กินพอดีเก็บกินเสร็จก็หนาวพอดีนะคะ อันนี้คือปีแรกที่เราเราลองดูแล้วมันก็จะเป็นเพาะช้าที่สุดเนาะ เป็นเพาะช้าเพาะเลทเพราะว่าพี่เขาจะกลับไทยแล้วเขาให้เมล็ดมา เราไม่ได้ซื้อพันธุ์เพราะว่าเราตั้งใจจะจะไม่ปลูกแล้วเราจะกลับไทยนะคะ พอเขาให้มาเราเสียดายเราก็เลยลองหวานลองหวานหวานดูแล้วมันก็ขึ้นเนาะ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือมะเขือเปราะสีขาว โอ้ยใบมันไปแล้วนี่ ใบมันไปแล้วนะ มันเป็นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะ ดาวขาวมะเขือเปราะเขียนมะเขือเปราะดาวขาวนะคะ ใบเข้าไปแล้ว หันมาทางนี้ก็คือเหมือนกันมะเขือ มันก็คล้ายๆมะเขือเปราะแหละ มันเป็นมะเขือรูปไข่เนาะ มะเขือไข่เต่าสีเขียว เหมือนกันมันเป็นลูกแบบไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ พอกลางๆนี่แหละ ใครที่กินตามตลาดเนาะที่เขาขายตามตลาดสดมันที่บ้านเรานะเขาจะเห็นเนาะแล้วพี่เขาซื้อมาแล้วเขาก็จะกลับไทยก็ให้เราเหมือนกัน อันนี้ก็รู้สึกว่าสีเขียวถ้าดูดีๆสีเขียวจะขึ้นดีจะขึ้นดีเหมือนกันนะคะ แล้วต้นใหญ่ด้วย อันนี้ของเราเพาะเอง นี่เราจะ ก็จะเด็ดแบบนี้เนาะเด็ดใบมัน อันนี้ก็พอประมาณแล้ว อันนี้เขาจะให้เหลือ ให้เหลือแต่ว่า เออ ให้เหลือแต่พวงพวง พวงพวงเขานะคะ พวงพวงไอ้ดอกเขา นี่ วันนี้เราจะมาตัดดัดเด็ด ตัดเด็ดออก มาบันทึกความทรงจำเฉพาะมะเขือที่อยู่ใน ที่อยู่ที่เราปลูกนะคะ ใน greenhouse กับนอก greenhouse ด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูนอก greenhouse ด้วยนะ นอก greenhouse นี่เราซื้อมากับที่เราไม่เอาแล้วเราทิ้งไว้มันก็ขึ้นนะคะ ทิ้งทิ้งไว้มันก็ขึ้นนะ อันนี้ถ้ามันไม่เจอรา ปีนี้ปีนี้ปีนี้มันแบบอากาศมันหนาวตลอดรามันจะเยอะ มันก็จะเจอรานะคะนี่ อันนี้คือเราให้ให้ให้ปุ๋ยแป้งเนาะปุ๋ยแป้งเข้าไป นี่นะคะ ข้างในเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก ไอ้ที่มันเหลือก็เต็มเนาะข้างในนี่ที่มันเหลือก็เต็มนี่เอตัวนี้มันสู้ตายเลย ตัวนี้มันสู้ตายมันออกดอกแล้วจะเอามาออกมา ไม่แน่ใจว่าจะออกมาไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ วันนี้เรามาดูกันอีกทีนึง นี่ข้างล่างเราทิ้งทิ้งไว้เนาะมันก็ขึ้นนะคะ มันขึ้นมันไม่อันเนี้ยเนี่ย ตรงนี้ก็มีเนาะ ตรงนี้ก็มีนะคะ ถึงโอ้ดูที่มันสวยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเลี้ยงให้มันใบมันสวยมันก็จะสวยอย่างนี้แล้วเราไม่อยากให้ใบมันสวยเนาะเพราะว่ามันถึงเวลาต้องกินลูกมันแล้วไง นี่จะมากินแต่ใบมันไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผักกินใบ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้แหละ เราจะ มาดู เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะเพราะว่าเราจะทำคลิปสั้นๆแล้วเรียกเร่งทำแล้วก็ นี่ข้างมาดูฝั่งนี้ ต้องมาเด็ดใบออกนะคะ เราจะทำคลิปสั้นๆเนาะเร่งทำเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องมาทำงานในสวนเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ทันทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนนะคะ อาทิตย์นี้ร้อนไปแค่อาทิตย์เดียวเราก็จะเจอแดดเจอลมเจอฝนเมื่อวานก็เจอเนาะ นี่ใน greenhouse ก็จะมีแค่สองมุมนะคะ ดูดูดู นี่ ปล่อยมันทิ้งมันก็ขึ้นนะคะ มันขึ้น มันเอาไปขายไม่ทันด้วย นี่ใน greenhouse เราก็มีสองมุมนะคะ แค่นั้นแหละเรามาดูข้างนอกนะคะ ข้างนอกนี่คือเรา นี่ นี่เรามาดูข้างนอกนะคะ นี่ข้างนอกเรานะคะ ที่ซื้อเขามาเนาะเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะ เพาะไม่ทัน เพราะเราจะกลับไทยนะคะ ซื้อมาสี่ต้นเขาแถมมา หนึ่งต้นก็ได้ห้าต้นนะคะ แล้วเขาก็มีลูกให้ด้วย นี่เขาเริ่มมีลูกแล้วนะ โอ้ยดูสิมือมือก็มองตัวต้นนะไม่ได้มองดูกล้องเนาะ นี่เขามีลูกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเด็ดเด็ดไอ้เล็กๆเล็กๆมานี่แหละออกอุ้ยนี่อันนี้มีสาม อันนี้มีสามลูกเนาะ ข้างบนสองข้างล่างหนึ่ง ข้างบนสุดมีอีกไหมแต่ว่าเขาติดนะเนี่ยเขาเป็นโรคละ ปีนี้จะเป็นโรคเยอะมากเลยเพราะว่า สภาพอากาศมันชื้น แล้วก็ ทั้งสภาพอากาศชื้นทั้ง มันมากับปุ๋ยด้วยนะคะมากับคอมฟอร์ต พออากาศมันชื้นเสร็จมันก็จะขึ้นเนี่ยไอ เขาเรียกว่าโรคอะไรใครรู้มั่งเนี่ย เพี้ยอะไรวะลุงจำไม่ได้แล้วเนาะ รู้แต่ว่ามันเป็นโรคนะคะต้องเอาเอายาฆ่า เอายามาฉีด อันนี้เด็ดออกเนาะ เด็ดออกแล้วก็ฉีดยา ฉีดยาฆ่าดอกไอใบใบนี่แหละด่างๆเนี่ย เพี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละเราจำไม่ได้แล้วเนาะมันจะมีอยู่ในขวดอยู่นะคะแต่ว่าขวดยาเรามันหมดละ แต่เราต้องไปซื้อใหม่ ปีนี้หมดยาไปขวดหนึ่ง จริงๆไม่เคยไม่เคยใช้ใช้เลยนะ โอ้เดี๋ยวนี้ เด็ดเลยแต่ใบที่จะกิน ตอนแรกว่าจะไม่เด็ดเนาะแต่พอมันเจอเขาเป็นใบเป็นเนี่ยเป็นด่าง เพราะเขาเป็นด่างแบบนี้นะคะ เราต้องเด็ดเขาออกแล้วก็ ฉีดยาไป ยาที่นี่ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจะบอกเลยว่า ใช้อะไรยังไงมันมันเป๊ะมันเป๊ะกว่าที่บ้านเราเนาะมันมันถูกกำจัดมันถูกแบบเขากฎหมายเขาแรงเนาะมันก็เลยเราก็เลยไม่กลัวตอนแรกเราก็กลัวนะตอนหลังๆเราก็โอ้เขาถูกกำจัดด้วยกฎหมาย มันมันอันตรายเขาก็ไม่เอาออกมาใช้เนาะที่นี่ ส่วนมากแล้วมันจะบอกเลยว่าออร์แกนิก มันจะบอกเลยว่าออร์แกนิกแล้วยาก็จะประมาณไหนที่จะใช้ได้ใช้ได้แค่ไหนประมาณนี้นะคะ เราก็เลยไม่กลัวเท่าไหร่ปีแรกๆเราก็กลัวเนาะ นี่ตัวนี้ก็มีดอกเอ้ยมีลูกหนึ่งลูก ดูจริงๆที่มีกี่ลูก เราต้องเด็ดใบเขา เด็ดใบให้เหลือแต่ เด็ดใบให้เหลือแต่ไอตัวตัวที่มันจะกินนะเพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ อุ้ยนี่ก็ขึ้นอีกนิดหนึ่งออกลูกลูกอ่อนเห็นไหม ลูกอ่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้นนี้ก็มีสองลูก เราจะเด็ดให้เหลือแต่ลูกมันเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราเจอใบเนี่ยใบมันไหม้ เดี๋ยวมันก็ร้อนมันก็หนาวมันมันเป็นมันเป็น เพี้ยไฟเพี้ยไฟหรือ อะไรนี่แหละ บางทีแมลงมันฉี่มาเนาะ แมลงมันบินบินบินจับจับเลยมันก็ไปโดนโน่นโดนนี่มันก็มาโดน ก็เป็นได้นะคะ นี่เราจะไม่เอาแล้ว เราจะกิน เด็ดออกนะคะ เอาเฉพาะที่มันออกลูกเนี่ย ปีนี้ให้ได้กินที่มันออกลูกนี่ก่อนก็พอแล้วนะคะอุ้ยนี่หักไปแล้วเสียดาย ไม่เป็นไร หักแล้วก็หักไป นี่ นี่อันนี้เป็นจัดนี่ แป๊บเดียวสองสามวันขึ้นเพราะมันขึ้นมันจะขึ้นเลยนะคะมันติดเร็วมากมันระบาดเร็วมากเลยนะ แค่สองสามวันก็วันก่อนมาดูยังไม่เห็นเป็นใบด่างๆวันนี้มาเป็นใบด่างละนี่ นะคะเดี๋ยวเราจะมานั่งเด็ดใบ นั่งเด็ดใบนะคะนี่ให้ดู เดี๋ยวเราจะมานั่งเด็ดใบเขาเราจะมาถ่ายแบบเร็วๆมาถ่ายแบบนิดเดียวเนาะไม่ได้ถ่ายเยอะต้องทำงานด้วย อันนู้นอันนู้นนะคะที่เรามันเหลือไม่มีดินใส่ วันนี้ก็จะมาเคลียร์ดูว่ามันพอได้กินไหมพอได้กินก็จะเก็บไว้พอไม่ได้ไม่ได้กินก็จะได้เก็บทิ้งนะคะเคลียร์พื้นที่เพราะว่าอีกแค่เดือนเดียวก็หนาวแล้ววันนี้เราก็พามาดูมะเขือทั้งสวนเลยเนาะทั้งในบ้านเอ้ยทั้งใน greenhouse และนอก greenhouse นะคะ ก็ มาอัปเดตกันเนาะมาอัปเดตมาบันทึกความทรงจำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะนี่ งานบ้านยังเหลือตากผ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้านเนาะใครชอบชีวิตบ้านๆใครชอบชีวิตคนที่อยู่ในอังกฤษแล้วใช้ชีวิตบ้านๆเหมือนอยู่บ้านเราเนาะอยู่แต่ในสวนนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดคอมเอ้ย คอมเมนต์มานะคะพูดคุยกันเนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าคลิปต่อไปเราจะมาบันทึกความทรงจำชีวิตที่อยู่ในอังกฤษแบบไหนนะคะชีวิตชีวิตที่อยู่ในอังกฤษอยู่แบบบ้านๆอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ